สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดียามเช้าวันอังคารเด้อจ้า กับดอกไม้งามๆ เนาะจ้า นี่ล่ะ เมื่อตะกี้เห็นตัวผึ้งอยู่ พาชมดอกไม้งามๆ เนาะจ้า หลังบ้าน ดอกไม้งามๆ เด้อ มื้อนี้แดดออก ดอกไม้งามงาม ผึ้งมาตอมเนาะจ้ะ มาเอาน้ำจากเกสรดอกไม้ งามๆ จ้า สวยงาม อย่าถามเด้อว่าดอกอิหยัง บ่ค่อยฮู้ชื่อมันเนาะจ้ะ อยู่บ้านกับลูกกับเต้าเลยจักสิไปถามผู้ใดอะ ถามแฟนก็หิ่งคัก บ่ฮู้นำเนี่ย พาชมดอกไม้เด้อ ดอกไม้สวยๆ งามๆ บรรยากาศยามเช้าเด้อจ้า ดอกไม้ สวยงามสดชื่นเนาะจ้ะ สดชื่นคัก อุ้ย ผึ้ง ผึ้งก็มาเอาเกสรเนาะจ้ะ ดอกไม้สวยงาม บรรยากาศสดชื่น สดชื่นมากๆ จ้า แดดก็กำลังออกเลยเนาะจ้า แดด ไซรีนา ดอกไม้สวยงามเนาะจ้ะ โอ้ย สวยงาม สวยงาม ดอกไม้สวยงามเนาะจ้ะ งามงาม สีชมพูอมม่วง เบิ่งผึ้งกินน้ำเกสรดอกไม้ โอ้ย ผึ้งตอม ผึ้งตอมมือ <laughs> ย้านผึ้งคือกันเนาะจ้ะ เคยโดนผึ้งต่อย <laughs> เลยย้าน ชมบักเขือเทศนำเนาะจ้า เขือเทศดกๆ โอ้ย หน่วยมันเบิ่ง หน่วยบักเขือเทศเนาะจ้ะ หน่วยบักเขือเทศเต็มเลย สดๆ เนาะจ้ะ สดๆ จากต้น เต็งตึง หอมอยู่เด้นี่ หอม งามคักเนี่ย เบิ่งดก มีหลายโพดลูก ดกดกเบิ่ง ดกดกตัว ข้างใน โอ้ย หน่วยบักเขือเทศ เต็มเลย มันซ่อนต้นมันเนาะจ้ะ โอ้ย ดอกไม้ มื้อนี้แดดออกเนาะจ้ะ ดอกไม้งามงาม ดอกไม้หน้าบ้านเนาะจ้ะ เบิ่งงาม งามมากๆ เบิ่งช่อดอกไม้เขา ช่อเขางามเนาะจ้ะ ช่อเขา เบิ่งเป็นช่อๆ ดอกไม้ช่องามๆ เป็นเหมือนคล้ายๆ ดอกเข็มบ่ บ้านเฮา คล้ายดอกเข็มเนาะจ้ะ แม่นบ่ เป็นช่อคือดอกเฟื่องฟ้าติ มันชัดบ่นะ คล้ายเฟื่องฟ้าเนาะจ้ะ ดอกงามงาม เบิ่งกอเขา อันนี้ของอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะนี่ เป็นช่อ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  น่าไปปักแจกันเนาะจ้ะ คงสีงามเด้นี่ ปักแจกัน เบิ่งใกล้ๆ งามงามงาม เบิ่งเต็มเลย เป็นกอๆ งามนะจ๊ะ งาม มื้อนี้แดดออกจัดนะจ๊ะ มื้อเช้ายังหนาวอยู่เลยมื้อเช้า เบิ่งนี่ ช่อนี่งามงาม อุ้ย ออนซอนกับดอกไม้ มันก็สดชื่นเนาะจ๊ะ มีความสดชื่น โอ้ย สวยสวย สวยสวย คือเข็มทองแม่นบ่ เข็มทองเฟื่องฟ้าเนาะจ้ะ ช่อ ต่างบ้านต่างเมืองก็มีคนละแบบเนาะจ้ะ สวยงามคนละแบบ แต่บ้านเฮามีแต่ดอกไม้หอมๆ ในบ้านเฮา อันนี้มันบ่มีกลิ่นเด้อ กลิ่นบ่มีดอก บ่คือบ้านเฮานี่ดอกไม้มีกลิ่นเนี่ย อันนี้บ่ค่อยมีกลิ่นเนาะ บ่ค่อยเห็นเนาะจ้ะ อุ้ย งาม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  พาชมดอกไม้เด้อจ้ะมื้อนี้ เอาแบบเบาๆ แน่เนาะจ้ะ มื้อวานหนักบักพริก เบาๆ แน่เนาะจ้า มื้อนี้ ดอกไม้งามๆ เบิ่งกอเขา ใหญ่ใหญ่ โอ้ย กอดอกไม้นะจ้า อันนี้กันอีกอยู่หน้าบ้านเนาะจ้ะ โอ้ย หน้าบ้านเจ้าของเองเลยจ้า ดอกไม้งามๆ อันนี้บานแล้วเนาะจ้า อันนี้บานแล้ว เมื่อตะกี้ยังเป็นตุ่มๆ อยู่ Go put on shoe ก่อนแล้ว จ้า put on shoe ก่อนแล้วค่ะ โอ้ย สวยไหมเนี่ย ซาลีน่าสวยไหม สวยเนาะ โอ้ย สวยสวย ดอกไม้สวยสวยเนี่ย โอ้ ดอกไม้สวยสวย สวยจ้า บรรยากาศสดชื่นมาก บรรยากาศสดชื่นมากๆ เนาะจ้า 2 second นะคะ โอ้ย สวยงาม สวยงาม ดอกไม้สีม่วงจ้าจ้า มามีโชว์ beautiful flowers first ใส่นี่นะ ตูม เบิ่งเบาๆ บรรยากาศก่อนเนาะจ้ะ เอวาจ๋า หนูเอารองเท้าให้ไซรีน่าหน่อยค่ะ เอา โอเค ไซรีน่าชูให้หน่อย ต่อจ้ะ โอ้ย งาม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  ช่อเป็นช่อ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  อู้ย สวยสวยสวย ช่อดอกไม้หยังมางามแท้เนาะจ้ะ เบิ่ง พุ้น งามคัก บรรยากาศดีดี อันนี้ต้นไม้เนาะจ้ะ หน้าบ้าน ต้นไม้หน้าบ้าน ต้นสูงอิ่วลิ่ว แสงพระอาทิตย์แล้วจ้ะ ส่องหน้า มันเป็นวงเป็นวงอยู่ อุ้ย สวยงาม สวยงาม บรรยากาศดีดีเด้อจ้ะพี่น้องเอ๋ย เบิ่ง เขียวชอุ่ม อันนี้พื้นที่ข้างบ้านเนาะจ้ะ เบิ่ง โอ้ย เอวาจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ I show flowers แวะไซรีน่ากัน เด็กน้อยก็สิแล่นเล่นข้างนี่เนาะจ้ะ เบิ่งพื้นที่ พื้นที่ข้างบ้านเนาะจ้ะ กว้างขวาง เด็กน้อยแล่นเล่น เล่นฟุตบอลฟุตหยังเนาะจ้ะ ที่บ้าน เมื่อตะกี้ก็ดอกไม้ตรงเนี้ย กอเนี่ย กอเดียวเมื่อตะกี้ ไอ้ที่ว่ามันตุ่มๆ อ่ะ นี่ อันนี้ก็กออยู่หน้าบ้านเนาะจ้ะ อันนี้หน้าบ้านเจ้าของเนาะจ้ะ นี่มีกอเดียวเนี่ยแหละ งามๆ เบาๆ เด้อจ้า มื้อนี้เดินเบาๆ เนี่ย ชมบรรยากาศสดชื่นก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปเล่นน้ำ ไปอยู่ใกล้ๆ น้ำใส ลำธารใสแฮง พ้อกันใหม่มื้อหน้าเด้อจ้า ขอบคุณที่มารับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า